นุ่มค่ะ
เอาเต่าเปล่า เดมี่เอาเต่าไหมยิ้มก่อนเอาไหมยิ้มหวานก่อน เอาเต่าเปล่า เดมี่ เดมี่นั่ง เต่าโหแล้วเต่าอยู่ไหน เดมี่เต่าอยู่ไหนคะ เดมี่เต่าอยู่นี่เต่าอยู่นี่เดมี่อยู่นี่ ไหนยิ้มเดมี่ยิ้มหวานให้มามีหน่อย แล้วปากอยู่ไหน แล้วจมูก แล้วคิ้วอะคะ โอ้แล้วหู โอ้โหแล้วคิ้วคิ้วอีกโอเคแล้วตา ตาโอ้ใจ แล้วฟันนะฟัน ยิงฟันหน่อย กด กดที่กดกด กดสีแดง กดสิกด อ่ะแล้วก็วางลงกับพื้นแล้วก็กดสิลูก เย้ปรบมือเก่ง เอาอีกเอาอีก อ้าว ไหนไม่ทำให้ มามีดึงให้อ๋อโอเคดึงได้ดึงได้โอเคเอาสายไว้อ่ะ ดึงได้ โอ้โหเก่งตบมือสิลูกเก่งจังเลย โอ้โหเก่งจังปรบมือให้ตัวเองยังเอ้ยปรบมือ กดสิ เย้ปรบมือเก่ง อย่างนี้ปรบมือเย้เอากดสีแดงก่อน โอ้โห ไม่ช่วยดึง ไม่กด โอ้โห มีช่วยดึง ดึงได้ไม่สองมา ไม่สองมา ใครเก่งใครเก่งปรบมือหน่อย เย้ ปรบมือหน่อย ชอบจ้ะ